อ่ะโอกัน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 นะอ่ะเหลืออีกนิดหน่อยเดี๋ยวป๊าป๊าโอทูเก็บเสร็จนะ ไม่โดดสิครับมาโอกันนะโอกันนะมาโอกันนะ โอกันนะอันนี้ใครทำเนี่ยของเล่นลื้อหมดเลยเนี่ยฮะ เห็นไหม โอทูเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าให้ดู อะไร รถดับเพลิงคันใหญ่ๆโอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคนะไป เก็บครับ โอ้แล้วนี่ไงโอ้กันนะโอกันนะ โอกันนะ อ่ะเก็บให้เรียบร้อยก่อนไป คนเก่ง ไหนคนเก่งเก็บอ่ะเก็บให้เรียบร้อย นี่ไงเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดรถดับเพลิงให้ดู เอารถดับเพลิงคันใหญ่ๆเลยไหม ก็ใครเทของเล่นอะโอทูเทอะ